สบายดีพี่น้องมาสักขูสุกคนมันนี่รีบมาอย่างเฮ้ยมาวัดสบายดีพี่น้องบอกกันสบายดีพี่น้องมาวัดบานขัวเซพี่น้องวัดทำใจเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือทางเขาทำใจบ่เฮย้ยท,ท,ท่านบ่วัดท่านใจพี่น้องซื้อวัดคือัวเซบังไฟนี่คือทางเขาวัดพี่น้องบริเวณ คนลายขายขายดอกไม้ถูกเทียนคันมะเบงเนาะนีะ่เพิ่นมาขอพรหลายคนพี่น้องลายเดียวเขาย่างเขาผู้เพิชาญถ่ายรือบอแต่ว่าอ้นก็นชิคอถ่ายคลิปลวก็สชิย่างเขาไปครับสาอลีคนสวยพี่น้องสตะรี่ย่างเฮ้ยหลดดุดเ้ย <laughs> หลดดุด <laughs> ไปไป คุจะถ่ายอย่างกันเนาะมาขอพรพี่นอ้องวัดทันใจโคเซ้บางไฟบ้านเหมืนว่ามามีเจ๊ติมแน่ละกันเซาลี่ซาขาวพี่นอ้องมานำกัน บายดีพี่น้องหน่อยเจพากันมาอย่างนี้มาขอพรหรอขอพรเด้อว <c oughs> ัดวัดวัด <มา S 1> ทันใจบ้านยังอันนี้นะบ้านมานีลาดพี่น้อง<า>อยู่ควเซบังไฟ ทางเขาวัดน้อเอกของสองคนเองเนี่ก็คือนนครีสวัสดิขิต คนหลายเอาแท้ว่าพี่น้องหยกกำลังลังเขาเดี๋ยวซื้อดอกไม้ก่อนจะมืดฟ้าแน่มืดคึมไปซีกส์เดี๋ยวจะตรองไม้ก่อน คนไทยถ่ายคลิปอยูอบอขอไปนถ่ายไค้ถ่ายได้อคนไทยถ่ายหูบอถ่ายคลิปถ่ายอะไรบอถ่ายลงให้พี่น้องเขาเบิงวันนี้นะถ่ายก็ย่ไปย่เขาไปได้ถูกลยค่ะบนสร้างอเถ้าถ่ายกบท่เจองตัวเห็ายรอเ่ถ่าเั่แหละฮาก็ถามแบบที่เจ้าอยู่นี่นี่นะคนไท้ถ่ายบอถ้า่นไท้ถ่ายเฮาก็ะถ่ายถ้าเคนใทยถ่ายฮาวก็บบดถ่ายเราามก่อนเากระเคยมา ออเค๘๐๐๐๐ลดละซมากลดหลังเข่าลายแท้ลายว่าเนาะแต่ละมือนี่ป้าต้องบอกเออเกินหาหลายบ่หาหลายจปก็ถือว่าเป็นที่ไปว่าซักซิดขนาดเนาะ ออกชื่อข่าวนะเออคุณจะมาขาพรอนนี้ค่ะสายยาวแม่เอาไปก่อนขอไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนให้ถ่ายร่ปถ่ายถ่ายก็รอติดตามพี่น้องขอไปถามเพผลอยู่ในเพื่อใสายกุ้งกับอันนั้นเลยกับแม่เราได้สักตอนนี้ลี่กำลังหางกับผู้บ่าวเลยพี่น้องเลย ว่าหยอกว่าหยอดไงหยอสลีนเนาะเขามาหอดบัตรแล้วคนหลายแท่หลายว่าเลย

พบอลขึ้นไปจดซื้อฮ่าคนหลายเลยหรอบ,บอบ้านานัวบ้านไม่ได้มากนอกอยู่ควอเซบังไฟที่นอกเป็นบัตรที่ซักศิต,ตอีกแห่งหนึ่งอประสาสนนิยมมา ลาลาเ้านมีปัจหยบ้างแต่ม่นากหรปั้าเจด้วยคน้นคนหลายเมาจังนาเจติ๋มา่นเ้อาบัันจกเด้อบ้านบ้านมณีลาดเนาะโคเซ่บางไฟน้องคนหลายขนาด

อยู่บไกลๆกับมาในพ pues ี่น้องเลยเพราะว่าเป็นวัดที่ว่าเซ็กซ์สักซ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 ีดนอกนี่อีกแห่งหนึ่งที่ประชาชนชาวลาวนับถือนะโคนชุนลามาขอพรจากที่เมืองวายทองในสมรรถะเอื้อเฟื้อเพื่อใจร่วมกันอยู สวัสดนทุกท่านพบกันอีกแล้ในครอบครของเจ้ออกเบื้องเจ้ามานีโน่บรนลนจากเบอร์าร์ทองแห่สวันดิ์เถนงมริจาในกันใจสมอที่สาพัน <verlier> ธ <t> พระุธนาคตบุตรพระองค์พระันทีรเจมาพทองคีร์ใหญ่รางจันพระนริมภเลิขชาบ้านเกระพุาคบลอรจาสคัรุนาคบุรัของค์ชาวบ้านต้องมุ่ัน ทางสถานโม s านาวีปัจจัยยเดี๋ยวพี่จาก่อนนะจ๊ะอุสไปอพเนาะขอบคุณนะทเสียกดติดตามุมหาสจ๊ะบกคต้องีสวเด้อจ้าสวัสดีคะอยู่ดคะ